สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยาม มีเรื่องจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวที่จะมานำเสนอในชื่อเรื่อง ลุงเช้าคนหนังเหนียว ดังนี้ครับ คาถาอาคมเกิดขึ้นเมื่อใดไม่มีใครบอกได้ แม้แต่ประเทศไทยของเราก็เช่นกัน แต่เราท่านมารู้จักกับคาถาอาคมเมื่ออ่านตำนานเกี่ยวกับพระร่วงเจ้าที่ทรงปกครองอาณาจักรสุโขทัย เชื่อกันว่าคือพ่อขุนศรีอินทราทิตต้นราชวงศ์พระร่วง เมื่อทรงคิดประดิษฐ์กระออมใส่น้ำสานด้วยไม้ไผ่ยาด้วยชันกับน้ำมันยางแล้วทิ้งให้แห้งก่อนบรรจุน้ำแทนภาชนะดินเผาที่แตกหักทำลายในระหว่างการขนส่งไปยังลพบุรีเพื่อถวายขุนขอม ขุนขอมเห็นว่าพระร่วงเจ้าองค์นี้มีสติปัญญาเฉียบแหลม ต่อไปจะต้องประกาศเอกราชไม่ขึ้นกับลพบุรีเป็นแน่แท้ จำต้องกำจัดเสียก่อน จึงส่งโขนลำพงผู้มีคาถาอาคมกำบังตัวเข้ามาถามหาพระร่วงเจ้า โดยที่ตนเองไม่รู้ว่าคนที่ตนถามนั้นคือพระร่วงเจ้า พระร่วงเจ้าขณะนั้นทรงผนวดจึงใช้วิชาที่เรียกว่าวิชาปากพระร่วง บอกให้โขนลำพงคอยอยู่ตรงนั้น โขนลำพงจึงกลายเป็นหินอยู่ตรงนั้น ที่นับว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าคาถาอาคมนั้นมีจริงแทนที่จะเขียนด้วยคนไทย กลับเป็นฝรั่งชาวฮอลันดาชื่อเจเรเมียสฟอนฟริต ที่มาติดต่อการค้าในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้มาดูการประหารชีวิตนักโทษด้วยการตัดคอแต่ดาบคมๆไม่สามารถฟันผ่านเนื้อหนังของนักโทษประหารไปได้ ฟอนฟริตได้เขียนบันทึกเหตุการณ์วันนั้นไว้เป็นจดหมายเหตุความทรงจำนำกลับไปไว้ในหอจดหมายเหตุที่ประเทศฮอลันดา มีผู้ไปค้นหาเอกสารในหอจดหมายเหตุในประเทศฮอลันดาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง ไปพบจดหมายเหตุภาษาฮอลันดาที่ชื่อ จดหมายเหตุฟอนฟริช ที่มีคำว่าโยเดียปรากฏอยู่ จึงขอทำสำเนาให้ผู้ชำนาญด้านภาษาฮอลันดาแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ทำให้พบว่าฟอนฟิช เขียนขึ้นในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาหลังจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตไปแล้วสามสิบปี โดยเฉพาะพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ฟอนฟิชเขียนจากการบอกเล่าของชาวกรุงศรีอยุธยาผ่านล่าม ทำให้ชาวไทยได้รู้จักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่เคยมีผู้ใดล่วงรู้มาก่อน ฟอนฟริต เขียนเรื่องเกี่ยวกับการประหารนักโทษ ที่ชื่อ ออกหลวงมงคลเป็นนายทหารผู้ต้องข้อหาขบฏไว้ว่า ออกหลวงมงคลถูกจองจำด้วยโซ่มัดติดกับหลักประหาร แต่ได้ใช้วิชาอาคมสะเดาะโซ่ตรวนออกยืนขึ้นประกาศต่อผู้มารอดูการประหารว่า บัดนี้กูต้องอาญามีความตายเป็นที่ตั้งกูจึงต้องการแสดงให้ทุกคนในที่นี้ประจักษ์ว่าคาถาอาคมเป็นของจริง ออกหลวงมงคลนั่งลงภาวนาคาถาร้องสั่งให้เพชฌฆาตฟันดาบลงที่คอ ตอนนี้ฟอนฟริตเขียนว่า ดาบคมกริบฟันลงไปที่คอออกหลวงมงคลเสียงดังเหมือนฟันก้อนหินมีประกายไฟแลบออกมาจากคมดาบทั้งเพชฌฆาตดาบหนึ่งและสอง คราวนี้ออกหลวงมงคลลุกขึ้นสั่งให้เพชฌฆาตไปหาน้ำมาให้ขันหนึ่ง เมื่อได้น้ำมาแล้วออกหลวงมงคลได้ภาวนาอาคมเสกน้ำดื่มเข้าไปอีกอึกหนึ่งใช้มือขวาจุ่มน้ำในขันมาทาที่ด้านล่างชายโครงซ้ายแล้วสั่งเพชฌฆาตว่าให้ฟันดาบลงตรงที่ทาน้ำไว้ให้ตรง คมดาบจะได้ฟันเปิดแผลให้อวัยวะภายในทะลักออกมาถึงแก่ความตายโดยเร็ว หากฟันพลาดจะหักคอให้ตาย เพชฌฆาตดาบหนึ่งมีความกลัวฟันดาบลงไปผิดเป้าทำให้ออกหลวงเกิดบาดแผลทรมานมากจึงบีบคอเพชฌฆาตดาบหนึ่งตาย เพชฌฆาตดาบสองจึงฟันเข้าเป้าหมายออกหลวงมงคลถึงแก่ความตายทันที ไพฑูรย์บอกว่าอ่านแล้วขนลุกว่าฝรั่งคนนี้เป็นคนช่างสังเกตช่างบันทึก ทำให้คนไทยในยุคปัจจุบันได้รู้ว่าคาถาอาคมมีจริง ไพฑูรย์ได้เผชิญหน้ากับคนที่มีความคงกระพันชาตรีอยู่คนหนึ่งเรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นเป็นนายทหารพระธรรมนูญใหม่ๆมักชอบไปนั่งกินอาหารและสุราที่ร้านแถวแพร่งสรรพวุธ หรือไม่ก็แพร่งนรา ด้วยอยู่ใกล้กับกระทรวงกลาโหมอันเป็นที่ทำงาน ที่นั่นนอกจากนายทหารจากกระทรวงกลาโหมแล้ว ยังมีข้าราชการมหาดไทยนิยมไปกินอาหารและสุราต่างคนต่างตั้งวงไม่มีอะไรเมาแล้วก็แยกย้ายกันกลับ ตอนนั้นมีชายคนหนึ่งแกติดเหล้าแต่งตัวปอนๆ แกมาขอทานเหล้าแก้อยาก แต่แกมิได้ขอเปล่าๆแกมีขวดเหล้าเปล่าและมีดคมกริบเล่มหนึ่งติดมือมาด้วย แกจะหยุดยืนที่โต๊ะพนมมือไหว้ร้องบอกว่า เจ้านายที่เคารพกระผมขอเหล้าจากท่านตามแต่ท่านจะเมตตาผมขอแลกโดยการให้ท่านเอามีดเล่มนี้เชือดท้องแขนกระผมหนึ่งครั้ง ถ้าไม่เข้าก็รินเหล้าใส่ขวดเปล่าที่ผมถือมาเป็นรางวัลก็แล้วกัน หากกระผมบาดเจ็บจะไม่เอาเรื่องท่าน กระผมจะไปให้หมอเย็บแผลเอง ชายคนนั้นได้เหล้าใส่ขวดไปดื่มไม่ได้ขาด ไพฑูรย์คนหนึ่งละ ที่เป็นเจ้าประจำแบ่งเหล้าให้โดยทดลองเชือดเพียงหนเดียวจากนั้นไม่เชือดแต่แกกลับบอกว่าท่านไม่เชือดกระผมจะเชือดเอง กระผมไม่รับเหล้าของท่านฟรีหรอกครับ ไพฑูรย์บอกว่าวันหนึ่งพบแกนอนอยู่ริมคลองหลอดด้านหลังกระทรวงกลาโหม จึงเรียกแกดื่มแล้วถามว่า ถามจริงๆเถอะลุงกินว่านหรือเปล่าหนังจึงเหนียวนัก กระผมอยู่ยงคงกระพันด้วยคาถาพัดเหล้าครับเจ้านายหากเจ้านายอยากได้แล้วก็ไม่ยากเหล้าโรงยี่สิบแปดดีกรีหนึ่งขวดบุหรี่ห้ามวนมาเป็นค่าครูมาวันพฤหัสบดีหรือวันเสาร์นะครับกลางวันผมนอนที่นี่เย็นๆก็ออกไปหาเหล้ากิน ไพฑูรย์เล่าต่อไปว่าสองจิตสองใจ ในที่สุดก็ตกลงใจนัดลุงหนังเหนียวในวันพฤหัสตอนห้าโมงเย็น ที่ลานอนุสาวรีย์หมูในสมเด็จพระเจ้าเสาวภาผ่องศรีที่ริมคลองหลอด พอถึงวันนัดลุงหนังเหนียวก็บอกกับไพฑูรย์ว่าชื่อในช้าง ก็มาพบรับเหล้าขาวขวดหนึ่งบุหรี่ห้ามวนไปจากไพฑูรย์ แกเปิดจุกเหล้า จุดบุหรี่หนึ่งมวนไว้บนปากขวดเหล้าขาวเป็นการบูชาครู จากนั้นจึงบอกคาถาด้วยปากเปล่าให้ท่องจำให้ได้ไม่มีการจดการเขียน ลุงเช้าบอกว่าถ้าเขียนแล้วไม่ขลังให้รินเหล้าอะไรก็ได้ใส่แก้วแล้วเสกด้วยคาถาว่าณดินนะมะน้ำมะพะลมพะทะไฟทะนะมะพะทะ คงคงสวาทะคง ดื่มเพียวๆไม่ผสมทำอย่างนี้ทุกวันจะเกิดความคงกระพันชาตรียิ่งนัก แต่จะขลังแค่ไหนอยู่ในใจคนภาวนาถ้าใจไม่กล้าจะลองจะบาดเจ็บเปล่าๆได้คาถามาแล้วเสกเหล้ากินกรึบแรกทุกๆวันแต่ไม่กล้าลองใจมันกล้ากล้ากลัวกลัว หลายครั้งที่ลุงเช้ากระซิบว่า เจ้านายลองดูหรือยังล่ะเดี๋ยวไม่คุ้มค่าเหล้าขาวนะ คืนนั้นเงินเดือนออก เลยนัดเพื่อนไปเที่ยวกันแถวนางเลิ้งตามประสาคนหนุ่ม บังเอิญไปชอบคนที่นักเลงบางลำพูไปเที่ยวชอบ และคุณเธอก็ชอบไพฑูรย์เลยขึ้นห้องไปด้วยนักเลงใหญ่ถือว่าเป็นการเหยียบจมูกเลยพาพวกไปดักรอ พอไพฑูรย์แยกกับเพื่อนคนเดียวนักเลงใหญ่ก็พาลูกน้องอีกสองคนมาขวางหน้า ไอ้ไก่อ่อน ไม่รู้เลยว่ามึงเรียกอีคนสวยเด็กประจำของป๋าหน่วยบางลำพูตัดหน้าป๋าหน่วยอย่างนี้ถือว่าเหยียบหัวไม่ตีนต้องเอาเลือดมาเส้น ลูกน้องของป๋าหน่วยเดินออกมาเห่า ไพฑูรย์เลือดขึ้นหน้าเลยมอนยันหลักเขาที่ลิ้นปีกระเด็นไปกระแทกป๋าหน่วยจนเซแซดลูกน้องอีกคนหนึ่งเตะแหวกกาดไพฑูรย์หลบออกข้างเตะตัดล่างแบบเถนกวาดวัดขาลอยหัวควาดพื้นสลบคาที่ พอหันกลับมาก็เห็นประกายไฟแลบพร้อมเสียงตึมดังตามมารู้สึกจุกที่หน้าอกซ้ายตัวเซถอยหลังเหมือนถูกถีบเอามือกุมตรงที่จุกคิดว่าคงมีเลือดไหลเพราะถูกยิงเจาะหน้าอกแต่กลับไม่มีอะไร ขืนช้าไอ้ป๋าหน่วยมันรู้ว่ายิงไม่เข้ามันจะยิงซ้ำ จึงทำทีหันหลังเป็นสวนเซเหมือนจะล้ม แต่แล้วก็เหมือนเซกลับมา แล้วเตะสูงเข้าที่หน้าอกป๋าหน่วยหงายหลังปืนหลุดมือไพฑูรย์เดินเข้าไปใช้เท้าเขี่ยปืนให้ห่างจากมือป๋าหน่วยเตะเข้าปลายคางก็หลับปุ๋ย ไม่ได้ระวังหลังลูกน้องป๋าหน่วยที่ถูกมอนยันหลักใช้มีดโกนกรีดหลังเสียงดังกวากๆแทนที่จะมียางเหนียวๆของเลือดกลับรู้สึกเพียงแสบๆไม่เข้าแน่หันตัวกลับจะหมอนั่นเปิดแนบเสียงปืนของป๋าหน่วยทำให้สายตรวจรีบมาไพฑูรย์ยืนรอตำรวจเพื่อแจ้งข้อหาถูกรุมทำร้ายตำรวจเก็บปืนป๋าหน่วยไว้เป็นหลักฐานก่อนส่งไปโรงพยาบาลพร้อมกับไพฑูรย์ ปรากฏว่าไพฑูรย์มีรอยเขียวช้ำตรงที่ถูกยิง ด้านหลังเสื้อขาดเป็นริ้วๆมีรอยถูกของมีคมกรีดมีเลือดออกซิบๆตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่ากับนายหน่วย ส่วนลูกน้องอีกสองคนโดนข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า ไพฑูรย์ขึ้นให้การในฐานะโจทก์ เจอกับลุงเช้าไพฑูรย์เข้าไปขอบใจเล่าเรื่องให้ฟังลุงเช้าหัวล่องอหายบอกไพฑูรย์ว่าว่าแล้วคาถานี้หากได้รับประสิทธิ์ประสาทถูกต้องแล้วก็จะต้องมีคนช่วยลองให้ แต่แหมเจ้านายโดนลองด้วยปืนกับมีดโกนมันเสียวนะครับ นับตั้งแต่นั้นมาไพฑูรย์จึงออกแสวงหาพระอาจารย์จนได้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควในที่สุด ก็จบลงไปอีกเรื่องหนึ่งครับ จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ที่ได้กรุณานำเรื่องลงในเพจนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวแล้วก็รายการสองยามก็ได้ไปไขว่คว้า นำมาเสนอกับท่านผู้ติดตามอยู่เป็นประจำ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณและขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านโชคดีมีความสุขมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ